ช่วงผู้บริหารสนทนา
รอบรั้วเสมาในช่วงของผู้บริหารสนทนาเช้าวันนี้นะครับเราจะไป สอบถามท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับท่านดร.อกนิษฐ์ คลังแสงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษาระหว่างไทยกับลาวนะครับซึ่งตอนนี้ท่านรองเลขาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษาระหว่างไทยกับลาวเนี่ยนะครับมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ครับ อยู่ภายใต้การ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนา กำลังคนสู่อาเซียนนะครับ เปิดประตูสู่อาเซียนในโครงการ ซี แอล เอ็ม วี ซี แอล ก็ C ก็คือกัมพูชา
ครับ
L ก็ลาว แล้วก็ เมียนมา แล้วก็เวียดนาม ท
คีรับ
นี้ในการร่วมมือกันนี้เราก็จะดำเนินการอันที่หนึ่งนั้นแต่ละประเทศ และอันที่สองนี่ก็อาจจะเป็นกลุ่มประเทศด้วยเลย เพราะฉะนั้นจากการที่ เราดำเนินการในวัน สองวันที่ผ่านมานะครับ ที่หนองคายแล้วก็
ครับ
ที่นครเวียงจันทน์อันนี้ก็จะเป็นกรณีของไทยกับลาวนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเราเพื่อพัฒนาศักยภาพกำลังคนให้ เกิดความร่วมมือกันในการเคลื่อนไหล
อืม
ในการพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการ เพราะว่าไทยกับลาวเนี่ยก็ มีการ ลงทุนร่วมกัน
ครับ
นักผู้ประกอบการในไทยก็ไปลงทุนที่ลาว ผู้ประกอบการที่ลาวก็มาลงทุนที่ไทยทีนี้การเคลื่อนย้ายของกำลังคนที่จะต้องทำให้ มาตรฐานทัดเทียมกันในการที่จะ การ ผลิตและการเพิ่มผลผลิตทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยไทยเราก็ถูกวาง ในเครือข่ายงานให้เป็นให้เป็นฮับให้เป็นเครือข่ายที่ฐานกลางในการที่จะผลิตกำลังคนในภาคพื้นตรงนี้
ครับ
นะคือสำคัญและที่สำคัญนะคือใช้การศึกษาเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ต่างประเทศประเด็นสำคัญสำคัญตรงนี้ก็เลยมีการประชุม
อืม
ร่วมมือกันครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ครั้งที่สามแล้วครับกับการดำเนินการครับ
ครับ
ครับ
ครับ ท่านครับทราบมาว่าเมื่อวานนี้ท่านได้มีการเดินทางข้ามไปที่สปป.ลาวนี่มีการดำเนินการในเรื่องใดบ้างครับ
ครับการดำเนินการในสปป.ลาวเนี่ยก็เป็นการโครงการติดต่อ เชื่อมจากการดำเนินการเมื่อหกเดือนที่แล้วเป็นในการไปครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการ ลงนามในระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษาอันนี้คือจับคู่เป็น โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องและลักษณะของ sister sister college
ครับ
ประมาณนั้นของลาวเองเนี่ยก็เมื่อวานนี้สิบหก สิบหกวิทยาลัยอยู่ใน สิบแขวงของเขาใหญ่ๆเนี่ยนะครับวิทยาลัยของเขา
ครับ
ซึ่งวิทยาลัยของลาวเนี่ยเขาจะเป็นวิทยาลัยเหมือนกับไอสา วิทยาลัยเดียวแต่จะมีทุกเกือบทุกสาขาในจบในแต่ละวิทยาลัยแต่นี้ของของอาศึกษาเนี่ยเราไปยี่สิบหกแห่ง
อืม ครับ
ยี่สิบหกแห่งเนี่ยความหมายว่าบางทีเนี่ยของเราเนี่ยมีวิทยาลัยที่เป็นเฉพาะทาง บางทีเปิดเฉพาะเกษตรบางทีเปิดเฉพาะช่างอุตสาหกรรมบางทีบางแห่งก็เปิดทางบริหารธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็ให้เกิดความร่วมมือกันเป็นจับคู่กัน
อืมครับ
บางเอ่อบางทีทางโน้นหนึ่งของเราสองบางทีทางโน้นเอ่อสองแต่ของเราห้าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเอาเป็นว่าเป็นจับกลุ่มกันเพื่อจะให้เกิดความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยต่อวิทยาลัยในการร่วมมือหนึ่งแลกเปลี่ยนครูกันสองก็ แลกเปลี่ยน บริหาร ของนักเรียนนักศึกษาด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ การจัดทำหลักสูตรด้วยกันแต่ที่สำคัญที่เป็นช่องทางเมื่อวานนี้ที่พิเศษก็คือ มีสถานประกอบการ
อืม
ของเราที่ไปลงทุนอยู่ในลาวแล้วก็
ครับ
สถานประกอบการที่ในลาวมาลงทุนในไทยเพื่อที่จะมา คุยกันและจะทำอย่างไรที่ให้เกิดพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการนั่นก็คือใช้ระบบทวิภาคีคล้ายๆที่เราจัดอยู่ในเมืองไทย
ครับ
นั่นนั่นหมายความว่า กรณียกตัวอย่างว่าอย่างเช่นเขาเรียนสามปีถ้าเรียนสามปีนี้ ปีที่หนึ่งเขาเรียนที่ลาว
ครับ
เรียนที่หนึ่งพอเรียนที่ลาวเสร็จแล้วในการที่จะจบในปีที่หนึ่งของเขานี่เขาจะเรียนภาษาไทย
อืม ครับ
เรียนภาษาไทยแล้วพอเตรียมตัวเข้ามา ในปีที่สองที่ประเทศไทยในวิทยาลัยที่ไปลงนามกันเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็อยู่ที่ไทยเนี่ยสักเทอมหนึ่งเพื่อเรียนเพิ่มวิชาภาษาไทยศาสนาศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยแล้วพอพอเสร็จแล้วก็เข้าสู่
ครับ อืม
การฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการ
อืม
ที่ที่ไปร่วมลงนามเมื่อวานเช่นเดียวกันถ้านักศึกษาไทย ก็ทำกรณีเดียวกันเพื่อที่จะให้
ครับ
คนทั้งสองประเทศเนี่ยกำลังคนทั้งสองประเทศนักศึกษาทั้งสองประเทศเนี่ยเกิดสัมพันธ์
ครับ
ไมตรีที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นพอสมมุติว่าเขาเข้ามาเรียนที่เมืองไทยแล้วถือว่าฝึกงานแล้วฝึกประสบการณ์อาชีพแล้วจบแล้วเขาอยากจะทำงานต่อในเมืองไทย
ฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทแม่อยู่ในเมืองไทยนะทางสถานประกอบการก็จะทำ
ครับ
work permit ให้ก็สามารถทำงานได้หรือเขาบอกว่าขอเอาไป กลับไปที่วิทยาลัยที่ บริษัทลูกที่อยู่ในลาวนี่นักนักศึกษาไทยก็สามารถที่จะไปด้วยได้นักศึกษาลาวก็กลับไปได้เพราะฉะนั้นเกิดการเลื่อนไหล
ครับ อืม
ในเรื่องของ มาตรฐานกำลังคนอันนี้คือความร่วมมือที่สำคัญเลยเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นจึงเป็นนอกจากสถานศึกษาต่อสถานศึกษาแล้วยังมีสถานประกอบการที่ไปด้วยเมื่อวานคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์จากอมตะซิตี้ซึ่งมีหลากบริษัทพันกว่าบริษัทอยู่ในบริษัทเนี้ยก็คือไปลงนามด้วยครับ
ครับ ครับ อืมครับท่านครับในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเอ่ออย่างไทยกับลาวเนี่ยอาจจะอาจจะพอฟังกันรู้เรื่องนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างประเทศอื่นๆที่ท่านบอกอย่างมีกัมพูชาเมียนมาหรือว่าเวียดนามเนี่ยนะครับจะใช้
อืม ครับ
จะใช้ภาษาอะไรในการจัดการเรียนการสอนครับจะเรียนภาษาอะไรฮะ
เอ่อ ถ้าเป็นภาษานี่คือเป็นภาษากลางก่อนคือเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเพื่อให้เกิดความแน่นแฟ้นไปไม่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องทั้งสองประเทศบางครั้งเนี่ยยังไม่ถนัดภาษาอังกฤษ
ครับ
เราก็สามารถที่จะสอนกันได้อย่างของเวียดนามเนี่ยนะ
ฮะ
อย่างของเวียดนามเนี่ย ใน ปีที่หนึ่ง
ครับ
ของกับระหว่างไทยกับเวียดนามปีที่หนึ่งเนี่ย นักศึกษาไทยก็จะเข้าเรียนในวิทยาลัยตัวเองนักศึกษาเวียดนามก็ เรียนที่ตัวเองในภาคเรียนที่สอง
ครับ
นักศึกษาเวียดนามจะเราจะส่งครูภาษาไทย
อืม
ไปไปสอนที่โน่นถ้าทางเวียดนามก็จะส่งครูเวียดนามมาสอนเด็กที่จะแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะเป็นภาษาเวียดนาม
ครับ อืม ครับ อืม
พอเทอมที่สามนี่ก็คือเอาเด็กไปเรียนที่โน่นเลย
ครับครับ
ของไทยก็ไปเรียนที่เวียดนาม
อืม
พอเทอมต่อไปก็เวียดนามก็มาเรียนที่ ไทยเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาษาได้กันแล้วศิลปะได้แล้ว
ครับ อืม
พอเทอม พอสุดท้ายในเวลาประมาณแปดเดือนเข้าฝึกงานร่วมกันเลยในสถานประกอบการก็คือเป็นเป็นเหมือนกับนักศึกษาคู่ต่อคู่
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ศึกษาที่ไปร่วมกันในฝึกงานฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการเพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่ด้วยกันเพราะนี้ตอนจบจากตรงนี้จะใครจะอยู่ทำงานในไทยก็ได้จะอยู่ทำงานเวียดนามก็ได้
ฮะ ครับ
อันนี้ถือว่าเพราะว่าคนในในในฝั่งที่ของของเราเนี่ยยัง จังหวัดนครพนมสกลนคร
ฮะ
หนองคายมุกดาหารเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นคนที่ พูดบางบางทีก็พูดสองภาษาได้อยู่แล้ว
อืมครับครับ
เออประมาณนั้นครับเนี่ยก็ก็ที่
ครับ นั่นก็หมายความว่านักศึกษาที่จะเข้าโครงการนี้เนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านอาเซียนของเราด้วย
ใช่ใช่
อืมครับ
เอ่อของของพม่าก็เหมือนกัน
ครับ
ของเอ่อเอ่อทางใต้มาเล
ฮะ
ก็ก็คล้ายๆกันเราจะทำแบบนี้แต่ของมาเลนี่พิเศษหน่อย
ครับ
ก็เป็นภาษาอังกฤษ
อืมครับ
เข้ามามีแล้วแต่ของอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ถ้าไกลออกไปแล้วพูดออกไปอันนั้นคือใช้ภาษาสากลแท้เลย
อืม
ก็คือเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าภาษาที่อยู่ชายขอบของเราเนี่ยใช้ภาษาแม่ของตัวเอง
ภาษาอังกฤษ ครับ ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนกันได้ครับ
ครับครับ
แล้วในเรื่องของที่ท่านบอกว่าหลังจากที่น้องๆเรียนจบแล้วเนี่ยครับจะถ้าสมมุติว่าอยากจะทำงานที่นี่หรือว่าน้องๆคนไทยอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยในเรื่องนี้เรามีการป้องกันหรือเฝ้าระวังยังไงบ้างครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเรียนอยากจะมาทำงานที่เนี่ยครับจะเป็นการแย่งงานของคนไทยไหมครับ
อ๋อ อ๋อ เอ่ออันนั้นตอนนั้นเนี่ยมันเปิดแรงงานเอ่อสู่อาเซียนแล้วก็คือเป็นเรื่องของบริษัทเอ่อข้ามชาติคือบริษัทที่เอ่อไทยที่ไปลงทุนในลาวลาวลงทุนในไทยอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
ถึงเอ่อเวลาตรงนั้นมันก็เปิดประตูเอ่อสู่อาเซียนแล้ว
ครับ
หลายๆสาขาวิชาเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเอ่อกลไกเป็นเรื่องของบริษัทในบริษัทตัวเองบริหารบริษัทภายในตัวเอง
อ๋อครับผม
นั่นคือคนของในบริษัทแล้วก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนเคลื่อนย้ายปกติอยู่แล้วอะครับ
อืม ครับ
อย่างเช่นของ โซนี่โซนี่อยู่บริษัทอยู่ในไทยแล้วก็บริษัทอยู่ในลาวเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็ฝึกประสบการณ์ในโซนี่พอปีสุดท้ายจบเขาก็บรรจุเป็นพนักงานของโซนี่สมมตินะ
ฮะ ครับ
บริษัทเพราะฉะนั้นโซนี่ก็สามารถเคลื่อนเคลื่อนย้ายกำลังคนของเขาโดยปกติอยู่แล้ว
อืม
อืมครับผม
ครับ
คือเขาเอาเอากลับไปทำงานที่ลาวหรือเอาลาวมาทำงานที่ไทยก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการของ
อืม
ปกติของในโรงงานที่มันในในเรื่องของอาเซียนอยู่แล้วครับ
ครับครับสุดท้ายท่านรองเลขาอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างเชิญเลยครับ
ครับ
ครับ ในยุคนี้สมัยนี้ครับท่านฟังครับเราจะเรียน อาชีวะใน แนวใหม่เป็นเรื่องของภายใต้คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาอยู่แล้วก็เป็นไป โดยโดยโดยกลมกลืนกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกๆจะมี เข้าสู่ในโลกอาชีวศึกษาได้เรียนได้รู้จริงต้องทำได้เข้าใจชีวิตแล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนจบไปถ้าหากเราปรับตัวได้ตามมาตรฐานประกันการมีงานทำมีนี่ตรงนั้นมีโอกาสสูงสามารถที่จะเรียนต่อได้อยากจะไปทำงานในต่างประเทศในเครือข่ายที่เป็นไปกับ บริษัทที่เขาหรือสถานประกอบการที่เขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็โอกาสที่จะก้าวไกลสู่อาเซียนก้าวไกลสู่สากลตรงนี้โอกาสเปิดทางให้มากกว่าทุกสมัยแล้วครับเพราะฉะนั้นเชิญมา ร่วม มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันทั้งวิทยาลัยสังกัดของเอกชนวิทยาลัยสังกัด รัฐบาลเป็นไปพร้อมๆกันทั้งในและต่างประเทศครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านรองเลขาธิการ คณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับท่านดร.อกนิษฐ์ คลังแสงครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณคุณศักดิ์รพีคุณกิตติกรครับ
ครับสวัสดีครับ